สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาส่งท้ายสัปดาห์นี้ด้วยข่าวที่ได้รับความสนใจมากจริงๆนะ แล้วก็เกิดขึ้นเร็วและจบลงเร็วมากๆนะคะ แต่ก็ยังมีเหตุผลให้เราได้พูดคุยกัน เพราะว่าเรื่องภาษีเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่อยู่กับเราตลอดไปนั่นแหละนะ ไหนๆตอนนี้เนี่ยมีการโยนสูตรภาษีมาแล้วสูตรหนึ่งนะคะ เราก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันว่าสูตรนี้มันเป็นยังไงแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สูตรนี้น่าจะมีสูตรไหนอีกที่เหมาะกับเมืองไทยนะคะ วันนี้โบก็ได้มีโอกาสคุยกับผู้รู้นะคะ ผู้อาวุโสในวงการการเงินการคลังมาด้วยนะ ก็อาจจะมีความรู้ที่ได้มาแล้วก็เอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ แรกสุดอันนี้ก็ต้องอัปเดตข่าวกันก่อน เผื่อว่าใครยังไม่ทราบนะคะ จากข่าวที่เหมือนกับว่ากระทรวงการคลังเนี่ยน่าจะมีไอเดียที่จะมีนโยบายการปรับหรือเรียกว่าการปฏิรูปเลยแหละ ปฏิรูประบบภาษีของไทยนะคะ แล้วก็สิ่งที่คนให้ความสนใจมากที่สุดก็คือตัวเลข 15 โดยเฉพาะตัวเลข VAT 15% นะคะ ตามที่เห็นในภาพเนี่ยแหละนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดนะคะ แต่ก่อนอื่นขออัปเดตก่อนว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ ทางนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารก็ได้มีการอัปเดตนะคะ ด้วยการทวิตหรือว่าโพสต์ลงใน X นั่นแหละ ยืนยันนะคะว่ายังไม่มีการปรับ VAT ขึ้นเป็น 15% อันนี้เป็นเพียงแค่อยู่ในขั้นตอนการศึกษานะคะ แล้วก็บอกว่ารัฐบาลรับฟังทุกความเห็นนะ คุณแพทองธารชี้แจงนะคะ 3-4 ประเด็นนะ ข้อ 1 ก็คือยืนยันว่าไม่มีการปรับ VAT เป็น 15% ข้อ 2 นะคะ บอกว่ากระทรวงการคลังกำลังศึกษาการปรับโครงสร้างภาษี ซึ่งต้องมองทั้งระบบให้ครบทุกมิติและเป็นธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ แล้วก็ข้อ 3 นะคะ ชี้แจงว่าการปรับโครงสร้างภาษีของประเทศอื่นๆ ใช้เวลาศึกษาแล้วก็ปรับตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป บอกว่าบางประเทศใช้เวลาปรับเปลี่ยนกว่า 10 ปีนะคะ ก็น่าจะเป็นการความพยายามบอกประชาชนว่ามันจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ หยุดตกใจกันก่อนอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็คำชี้แจงข้อที่ 4 นะคะ บอกว่านโยบายหลักของรัฐบาลคือการลดรายจ่ายของประชาชน ลดรายจ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพของภาครัฐ ควบคู่ไปกับการหาโอกาสจากการสร้างรายได้ใหม่ให้ประชาชน ทั้งหมดนี้เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็มีการยืนยันในตอนท้ายนะคะว่ารับฟังทุกภาคส่วนแน่นอนนะคะ ดำเนินการด้วยความรัดกุมแน่นอน ยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง ก็ถือว่ารีบดับไฟ ดับกระแสนะคะ ความทั้งตกใจหรือว่าไม่พอใจของประชาชนที่รู้สึกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องใช้จ่ายในราคาที่แพงขึ้นนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าขึ้นแวตเนี่ยก็ได้จ่ายเยอะกันทั่วหน้าแน่นอน หมายถึงว่าเยอะขึ้นนะคะ ซื้อของแต่ละครั้งจากเดิมที่มีแวต 7% กลายเป็น 15% ก็คงจะรู้สึกเยอะอยู่นะ ถึงแม้ว่าตอนแรกที่คุณพิชัยเขานำเสนอไอเดียเนี้ย ก็จะบอกแล้วว่าเป็นแค่ไอเดียนะคะ แต่แน่นอนก็สร้างความจะเรียกว่าเกือบตื่นตระหนกก็ว่าได้ แล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย คราวนี้เราลองย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ว่าสิ่งที่คุณพิชัยเสนอเนี่ยเหตุผลเบื้องหลังของการเสนอนี้ในแต่ละข้อมีอะไรบ้างนะคะ คุณพิชัยชุณหวชิระเนี่ยไปพูดไว้นะคะ ในงานชื่อว่า Sustainability Forum 2025 นะคะ ซึ่งจัดโดยหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ เมื่อ 3 วันก่อนแล้วนะ สิ่งที่เสนอเนี่ยคือคุณพิชัยได้เชิญให้ขึ้นไปบรรยายในหัวข้อ Financial Policies for Sustainable Economy ก็คือ นโยบายการเงินสำหรับ เศรษฐกิจที่ยั่งยืน เศรษฐกิจที่ยั่งยืนแปลว่าอะไรก็คือมั่นคงนั่นแหละนะคะ ยั่งยืนก็คือไม่ล้มง่ายๆนะคะ อยู่ได้ยาวๆนั่นคือความยั่งยืน เพราะฉะนั้นคุณพิชัยก็เลยมีข้อเสนอหลายข้อนะคะ ส่วนที่เกี่ยวกับภาษีจังๆเนี่ยก็คืออันแรกเนี่ยที่เราได้ยินกันแหละว่าสูตร 15 15 15 เนี่ยนะ 15 แรกคืออะไร 15 แรกคือภาษีเงินได้นิติบุคคล นิติบุคคลก็คือบริษัท ทุกวันนี้บริษัทในเมืองไทยเนี่ยเสียภาษีกันอยู่ระหว่าง 15-20% อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าข้อเสนอของเขาเนี่ยก็คือ รู้สึกว่าถ้ามันปรับลดลงมาได้เนี่ยมันก็จะช่วยผู้ประกอบการนะ อีกทั้งอาจจะช่วยดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเข้ามาก็ได้นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยบางทีภาษีอาจจะไม่ได้ไปอยู่กับเจ้าของประเทศ เพราะว่านักลงทุนเนี่ยกลับไปลงทุนในประเทศอื่นนะคะ ที่เขาเรียกว่ากลุ่มประเทศ tax havens นะคะ คือกลุ่มประเทศซึ่งใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเป็นเครื่องมือดึงดูดบริษัทข้ามชาติ ก็คือ ลดแลกแจกแถมกันเยอะๆ เพื่อให้บริษัทข้ามชาติเนี่ยมาลงทุนนะ มันมีกลุ่มประเทศแบบนั้นอยู่ คุณพิชัยก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเมืองไทยเนี่ยมีการลดภาษีของนิติบุคคลหรือว่าพวกบริษัทเนี่ย พวกบริษัทต่างชาติก็อาจจะอยากมาลงทุนมากขึ้นนะคะ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ย มันมีกำหนดอัตราขั้นต่ำไว้ที่ 15% หมายถึงว่าทั่วโลกนะคะ เขาก็จะอยู่กันที่ต่ำสุดคือ 15 นะ แต่สูงสุดจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้ายิ่งสูงก็อาจจะยิ่งทำให้การแข่งขันความสามารถในการแข่งขันลดลงได้นะคะ คุณพิชัยก็เลยมองว่าของเมืองไทยจากเดิมที่มันแม็กซ์อยู่ที่ 20 เนี่ย ปรับลดมาที่ 15 เลยก็น่าจะดีนะคะบอกว่าวันนี้อัตรา 15% ได้แพร่หลายไปแล้ว ประเทศไทยก็ต้องดำเนินมาตรการนี้ด้วย อันนี้คือข้อเสนอ 15 ตัวที่ 1 เลข 15 ตัวที่ 2 คืออะไร เลข 15 ตัวที่ 2 คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ก็คือพวกมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนะคะ เขาบอกว่าทุกวันนี้เนี่ย มันมีคนเสียตั้งแต่ 0 ถึง 35% ใช่ไหม 0 ก็คือคนที่รายได้น้อยๆ เขาก็จะมีเส้นอยู่นะคะ ปีละไม่ถึง 150,000 หรือเท่าไหร่ประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่าเส้นนั้นเนี่ย ก็คือไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะ สิ้นเดือนรับเงินมาเท่าไหร่ก็รับไปเท่านั้น แต่ถ้าเกิดคนที่เงินเดือนมากกว่านั้นนะคะ ก็จะมีเป็นขั้นบันได หมายความว่า300,000 แรกเป็นเท่าไหร่ เกินจาก 300,000 ไปจะคิดกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่จ่ายมากที่สุดนะ เรทเงินเดือนที่อยู่ในขั้นบันไดสูงสุดเนี่ย ไอ้ส่วนที่เกินจากขั้นต้นๆมาสูงสุดอ่ะ มันอยู่ที่ 35% ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่อาจจะมีรายรับนะคะ ประจำเนี่ยเยอะหน่อย คุณพิชัยก็มองว่าเพื่อที่จะจูงใจให้คนเนี่ยอยากเข้ามาทำงานหรืออยากอยู่ทำงานในเมืองไทย นอกเหนือจากการให้วีซ่าแล้วก็อาจจะมีการพิจารณาว่าไอ้ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยจากแม็กซิมัม 35% เนี่ยให้เหลือเป็น 15% ดีไหม นั่นหมายความว่าคนทำงานกินเงินเดือน เงินเดือนจะสูงเท่าไหร่ก็ไม่ต้องเสียเกิน 15% นะคะ อันนี้เขาก็ให้เหตุผลนะคะ บอกว่าหลายประเทศเขาลดภาษีบุคคลธรรมดาลง เขาก็มองเห็นว่ามีจำนวนไม่น้อยเก็บได้ไม่เยอะ ส่วนใหญ่บ้านเรา 35% อาจจะไม่ได้จ่ายกันมากนะ ก็คือคนที่ต้องจ่ายไอเรทขนาดนั้นน่ะมันมีน้อยอยู่แล้ว หลายประเทศเริ่มลงมา 17% ก็มี 18% ก็มี สุดท้ายบางคนก็เล็งมาที่ 15% อันนี้ก็เหมือนพูดเหมือนเล่าให้ฟังนะคะ แต่ก็ฟังดูแล้วก็เหมือนกับว่าไทยก็อยากจะได้ 15% หรือเปล่า อันนั้นคือเลข 15 ตัวที่ 2 นะ ซึ่งเขาก็มองว่าลดภาระคน คนจะได้อยากมาทำงานนะคะ ข้อที่ 3 15 ตัวที่ 3 อันนี้แหละ คือ 15 ที่เป็นประเด็นนะคะ ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีการบริโภคที่เรียกว่า VAT เนี่ย ภาษีมูลค่าเพิ่มคือภาษีที่เราจ่ายเมื่อเราซื้อของใช้เพื่อการบริโภคของเราเองนะคะ ก็คือ VAT โดยทั่วโลกมีการเก็บในอัตรา 15-25% อันนี้น่าจะหมายถึงว่าส่วนใหญ่นะคะ 20-25% ในขณะที่ไทยเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเพียง 7% จากอัตราที่กำหนดไว้ 10% หมายความว่าตอนนี้จริงๆแล้วอัตราภาษีแวตของไทยเนี่ยคือ 10% ไปแล้วนะตั้งนานละ แต่ว่ามันมีการดึงไว้ก็คือลดให้เหลือ 7 แล้วก็ทุกๆรัฐบาลก็คือครม.ก็มีมติให้คงไว้ที่ 7 คงไว้ที่ 7 เนี่ยมาตลอดมันก็เลยยังไม่ได้เก็บ 10 สักทีนะคะ คุณพิชัยบอกว่าในจีนเนี่ยเก็บอยู่ 19% สิงคโปร์จัดเก็บที่ 9% และประเทศในยุโรปมีการจัดเก็บที่ 20% คุณพิชัยก็มองว่า ภาษีตรงนี้ถ้าเก็บในอัตราที่สูงขึ้นและเหมาะสม ก็จะเป็นเครื่องมือไปช่วยคนรายได้ต่ำได้ แล้วเขาก็มีการอธิบายเพิ่มเติมว่ามันเหมือนกับว่าโอเค เราเก็บทุกคนที่บริโภคนั่นแหละ แต่คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมว่าคนรวยก็จะซื้อของเยอะ ซื้อของเยอะก็เหมือนจ่ายแวตเยอะไปด้วย คนจนก็อาจจะซื้อของน้อยก็เหมือนจ่ายแวตน้อยไปด้วย แล้วก็ยังมีสินค้าบางประเภทที่เป็นสินค้าควบคุม ที่มันเป็นสินค้าจำเป็น อย่างเช่นข้าวสารอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่เก็บแวตเลยเป็นต้นนะคะ คุณพิชัยก็มองว่าไอ้ ปกติพวกผลิตภัณฑ์ที่มัน 7% อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าปรับขึ้นไปเนี่ย ก็จะทำให้ มีเงินมากขึ้น เอาไปช่วยคนจนได้มากขึ้นนะคะ เขาบอกว่าถ้าวันนี้เราเก็บในอัตราต่ำ ก็แปลว่าทุกๆคนจ่ายต่ำ เงินที่ไปกองอยู่ตรงกลางก็จะเป็นเงินยอดต่ำ คือเก็บมาได้ยอดมันก็น้อย การจะส่งกลับเข้ามาก็มีข้อจำกัด คือกลับเข้าให้รัฐเอาไปจับจ่ายมีข้อจำกัด แต่ถ้าเก็บสูงขึ้น ทุกคนจ่ายสูงขึ้นหมดตามยอดการใช้ เงินกองกลางก็ใหญ่ขึ้น เมื่อเงินกองกลางใหญ่ขึ้นก็สามารถจะหยิบเงินกองกลางมาส่งผ่านให้เฉพาะคนรายได้น้อย การจัดเก็บงบประมาณก็สามารถเพิ่มได้ อันนี้เขาก็น่าจะหมายถึงรัฐบาลก็มีเงินเอาไว้จัดสรรสวัสดิการให้กับคนรายได้น้อยได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือแนวทางที่คุณพิชัยเนี่ยไปนำเสนอไว้บนเวที Sustainability Forum 2025 แล้วก็หลังจากเมื่อ 3 วันก่อนจากที่เสนอไปก็เนี่ยแหละก็ได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย เป็นปกติที่เวลารัฐบาลเนี่ย แสดงท่าทีว่าอยากจะขึ้นภาษี คนส่วนใหญ่ก็จะต้องแสดงออกว่าไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วในครั้งนี้เนี่ยมันก็มีความซับซ้อนกว่านั้นก็คือในขณะที่ขึ้นสำหรับคนที่ต้องซื้อของซึ่งเป็นทุกคนเนี่ยก็มีการอยากจะปรับลดสำหรับบริษัท แล้วก็อยากจะปรับให้เป็นฐานเดียวกันสำหรับคนกินเงินเดือนนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อาจจะ เป็นผู้เสียประโยชน์จากนโยบายแบบนี้ก็จะโวย ซึ่งคนที่เสียประโยชน์จากนโยบายแบบนี้ ถ้าดูเฉพาะประโยชน์ในแง่ของเงินภาษีที่ออกจากกระเป๋าไปอะนะคะ ก็คือคนส่วนใหญ่นั่นแหละ เพราะฉะนั้น move นี้ในทางการเมืองเนี่ย มันก็เลยเสี่ยงนะคะ เราก็เห็นผลอย่างที่เห็นก็คือมีเสียงต้านค่อนข้างเยอะนะ เอาจริงๆก็ในแง่นึงก็เป็นความกล้าหาญที่ได้สื่อสารออกมา แต่ถามว่ากล้าหาญในเวลาที่จะเป็นคุณกับรัฐบาลไหมก็คงจะไม่ เพราะว่าวันนี้เศรษฐกิจมันก็แย่อยู่อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ แล้วก็ ประชาชนรู้สึกว่าเงินในกระเป๋าอ่ะมันตึงนะ ดังนั้นเมื่อมีกระแสข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ย ประชาชนก็จะมีปฏิกิริยาอย่างที่เห็นนะคะ แต่แน่นอนนะคะ หลายคนก็เข้าใจนะ ตัวโบเองเนี่ยตอนฟังแว็บแรกเนี่ย ก็เข้าใจนะคะ เพราะมันรู้สึกว่า VAT 15% เนี่ยมันอาจจะฟังดูเหมือนเยอะขึ้นก็จริง แต่มันเหมือนมันแชร์กันจ่ายอะมันแชร์กันจ่ายว่า ใครซื้อของเยอะก็จ่ายเยอะ คนซื้อของน้อยมันก็ไปตามส่วน มันน่าจะเป็นสิ่งที่ simple สุดในขณะที่ไปลด ภาษีนิติบุคคลเนี่ย ก็เพราะว่าตอนนี้บริษัทห้างร้านเนี่ยล้มหายตายจากกันไปเยอะ นะคะ แล้วก็ที่อยู่แบบร่อแร่ร่อแร่เนี่ยก็เยอะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการที่จะช่วยผู้ประกอบการนั่นแหละ นะ แต่โอเค วันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรก บอกก็มีโอกาสได้คุยกับผู้รู้นะคะ ก็ได้ ความคิดเห็นเพิ่มเติมมา ก็จะมาแชร์ให้ฟังละกัน ข้อแรกนะคะ เอาเรื่องเกี่ยวกับ VAT ก่อน ข้อแรกเนี่ย ผู้รู้ท่านนี้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เขาบอกว่า 15% สำหรับเมืองไทยเนี่ย มันอาจจะฟังดูเป็นตัวเลขที่เยอะเกินไป <coughs> อย่างยุโรป 20% เนี่ย คือคนเขา มีรายได้เยอะไง การจะแบบซื้ออะไรทีละจ่าย VAT 20% มันก็เลยไหวนะคะ แต่ถ้า 15% สำหรับสภาพในเมืองไทยตอนนี้มันคงเยอะไป ข้อเสนอคืออะไร เขาก็บอกว่าก็จริงๆไอ้ 10% ที่เรากำหนดไว้ในตอนนี้มันก็เหมาะสม เพียงแต่ว่ามันไม่มีรัฐบาลไหนกล้า เอาขึ้นไป เพราะว่าการขึ้นภาษีหมายถึงความเสี่ยงของความนิยมของรัฐบาล มันก็ไม่มีใครกล้า มันก็เลยถูกดึงอย่างนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นวิธีที่เหมาะสมก็คือว่าค่อยๆสื่อสารกับประชาชน แล้วก็ขยับทีละ 1% 1% 1% ไปให้ได้ที่ 10% ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันเอาเป้าหมาย 10% แรกนี้ก่อน โอเค โบฟังแล้วโบก็คิดว่าก็ make sense เหมือนกันนะ แต่ก็โบคิดว่าแค่ 10% น่ะ รัฐบาลแพทองธารก็ยังไม่น่าจะกล้าทำในตอนนี้นะคะ ตัวที่2 15% ที่พูดถึงนิติบุคคล อันนี้เขาบอกว่าถ้าเหมาทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าบริษัทที่เป็นองค์กรใหญ่ๆเนี่ย 20% เขาจ่ายได้ และเขาก็รอด เพราะฉะนั้นการจะไปลดอย่างนั้นให้กับแบบทั้งกระดานเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้เสียรายได้โดยไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามันควรจะซอยย่อย ซอยย่อยว่ากลุ่มไหนที่น่าจะได้ความช่วยเหลือ กลุ่มไหนอาจจะเป็นแบบว่า SME นะคะ ที่อาจจะเป็น 15% นะ ซึ่งบางกลุ่มก็เป็นเท่านั้นอยู่แล้ว แล้วก็ปล่อยให้บริษัทที่ขนาดใหญ่และแข็งแกร่งก็อยู่ 20% ของเขาไว้ตามเดิม อันนี้บอกว่าฟังดูก็ make sense ดีนะคะก็ลองดูว่าน่าจะเหมาะสมหรือเปล่า 15% ตัวที่ 3 ที่หมายถึงคนทั่วๆไป อันนี้น่าสนใจ คือตอนแรกเราก็คิดว่า 15% มันก็น่าจะเหมาะดีนะ แต่ถ้าคนไหนที่รายได้น้อยก็คือเวฟให้ไปเลยก็ได้ ก็คืออาจจะตัดไอ้ขั้นต่ำให้มันสูงขึ้น นะ แต่ผู้รู้ท่านนี้ก็ให้ทัศนะว่าอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าจะเก็บแบบ flat rate แบบนี้ ปกติตอนนี้ไม่ค่อยมีประเทศไหนเขาทำกัน ประเทศที่ทำ ที่เคยทำแล้วน่าจะยังทำอยู่เนี่ย เข้าใจว่าเป็นฮ่องกง นะคะ เป็นตัวเลขประมาณ 17% ที่แบบว่า flat กันหมด แต่ว่าถ้าจะคิดภาษีรายได้ส่วนบุคคลเป็น flat rate บริบทของประเทศนั้นมันควรจะเป็นว่า ประชากรมีรายได้ไม่ต่างกันมาก ประชากรส่วนใหญ่มีรายได้ไม่ต่างกันมาก มันไม่เหลื่อมล้ำกันมากอยู่แล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นกำหนด flat rate ได้ ซึ่งบริบทของไทยตอนนี้เขาก็บอกว่ายังไม่ใช่นะคะ มันก็ยังไม่ใช่จริงๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้น flat rate ในประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำรายได้เยอะ อาจจะไม่เหมาะ อันนี้สำหรับภาษีรายได้บุคคลธรรมดา เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะ แน่นอนวันนี้ก็คงมีความเห็นแตกต่างหลากหลายมากมาย โดยสรุปถ้าเป็นเรื่องสูตร 15 15 15 เนี่ย บอกว่ามันเอามาตั้งไว้เป็นตัวเลข ในไอเดีย แล้วก็ค่อยๆไปดูดีเทลของแต่ละอันว่าจะปรับขึ้นปรับลดเท่าไหร่เนี่ย น่าจะดีกว่า ซึ่งตามสภาพวันนี้มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างน้อยกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในวันนี้มันทำให้เราค่อยๆมาเริ่มต้นคิดด้วยกันว่า จริงๆแล้วบริบทของประเทศเราเป็นยังไง แล้วสูตรไหนที่น่าจะเหมาะนะคะ ส่วนตัวโบคิดว่าเลข 15 มันไม่ได้เลวร้าย เพียงแต่ว่ามันต้องมี variation ของแต่ละอันก็อย่างที่เล่าเมื่อกี้ คือมี มีจุดให้มันวิ่งอยู่เนี่ยระหว่างแบบ15บวกลบเนี่ย แต่มันไม่ใช่แบบ across the board ต้องมีการแบ่งกลุ่ม แน่นอนนะแล้วก็อันที่สองที่โบอยากจะพูดถึงคือในมุมของการเมืองนะคะ โบคิดว่าโอเควันนี้มันเข้าใจได้ว่ารัฐบาลแพทองธารยังไม่ได้มั่นคงแข็งแรงนักในแง่ของความเชื่อมั่นแล้วก็โดยเฉพาะอยู่ในบริบท ของการบังคับใช้กฎหมายที่ทำให้ รัฐบาลดำเนินการด้วยความยากลำบากไม่ว่าจะลอนช์นโยบายอะไร นะคะอยู่ในบริบทของ กำลังสร้างความเชื่อมั่นกับประชาชนอยู่แล้วความเชื่อมั่นนั้นยังไม่อยู่ในระดับสูงพอที่จะพูดเรื่องการขึ้นภาษี แต่ถ้าพูดถึงในอนาคตเนี่ย โบก็อยากจะเชียร์ว่ารัฐบาลไหนก็ตามถ้าเกิดว่ามีความแข็งแกร่งขึ้นมีเสถียรภาพขึ้นแล้วเนี่ยเราก็อยากเห็นความกล้าหาญทางการเมืองของรัฐบาลในวันนั้นที่จะ มีการปรับเปลี่ยนหรือปฏิรูประบบภาษีของไทยจริงๆนะคะเพราะจากการที่ได้มีบทสนทนาทั้งหลากหลายในวันนี้เนี่ยเราก็เห็นความจำเป็นของการที่จะต้องปรับเปลี่ยนแน่นอน แต่ที่ผ่านมาก็ไม่มีรัฐบาลไหนที่จะกล้าปรับเปลี่ยนเท่าไหร่เพราะการปรับเปลี่ยนเรื่องภาษีหมายถึงความเสี่ยงของความนิยมทางการเมือง โดยตรง นะคราวนี้ระหว่างนี้ทำอะไรได้บ้างระหว่างนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะวันนี้โบก็ได้มีการแลกเปลี่ยนไปบ้างแล้วล่ะว่า ก็ ถ้าเราอยากจัดเก็บภาษีให้เยอะขึ้นเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องทำระบบของการจัดเก็บให้มัน ง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมามากกว่านี้ เป็นไปได้ไหมว่า ในเมื่อสรรพากรเนี่ยมีข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับรายรับของเราอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ก็คำนวณมาให้เลยไม่ต้องมาให้เรามานั่งกรอกแบบฟอร์มภาษีทุกปีทุกปีแล้วก็ต้องมาส่งนะคะส่งบ้างไม่ส่งบ้างอะไรแบบนั้นน่ะ สรรพากรทำเลยแล้วทำให้มันเป็นอัตโนมัติไปเลยหมายความว่ายังไงก็คือไอ้การตัดหักหน้าที่จ่ายอะไรเกิดขึ้นแล้วอันนั้นน่ะดีแล้วแต่นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าอ่ะคุณคำนวณในระบบแล้วเนี่ยเราพบว่าเราต้องจ่ายเพิ่มก็ส่งบิลมาที่บ้านเลยส่งบิลมาที่บ้านเหมือนบิลค่าน้ำค่าไฟเลยค่ะพร้อมกับ QR code ให้เราได้สแกนเลย แบบนั้นอาจจะดีคราวนี้ถ้าสแกนไปเรื่อยๆสุดท้ายเสียภาษีเกินทำยังไง ก็โอนกลับเข้าพร้อมเพย์เลยค่ะ จบ นะโบคิดว่า ระบบ IT ที่ดีทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันต้องไปปรับเปลี่ยนกฎหมายแล้วก็วิธีคิดจากการที่จะต้องมาให้เป็นภาระชาวบ้านนะคะในการที่จะกรอกฟอร์มเองยื่นเองแล้วมันก็รู้สึกว่าซับซ้อนเนี่ยก็ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายๆเหมือนค่าน้ำค่าไฟ ไปเลย ก็น่าจะดีนะคะอันนั้นก็เป็นทั้งหมดของทั้งสิ่งที่นำเสนอข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอในวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะเป็นข่าวส่งท้ายสัปดาห์ละกันค่ะวันนี้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยแวะไปตอบคอมเมนต์นะคะสวัสดีค่ะ